สวัสดีค่ะ พี อินชัวร์ เองนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ระดับ สาม คลิปวิดีโอนี้พีนะคะจะมาอธิบายระหว่างการที่เราขายกินค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียวนะคะ กับการที่เราใช้แผนระบบ เอ็ม จี เอ็ม ช่วยในการที่เราเนี่ยสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดค่ะ
สมมุตินะคะ เบี้ยนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เจนนะคะ อ่า เจนได้ขาย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ค่าคอมมิชชั่นสมมุตินะคะ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยสุทธิ ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เจนก็จะได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท นะคะ และคนที่แนะนำเจนนะคะ สมมุติเป็น P เนาะ อ่า สมมุติว่า P อยู่ที่ระดับ สาม นะคะ ระดับ สาม จะมีส่วนต่างค่าตำแหน่งเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่า P เนี่ยอยู่เฉยๆนะคะ P แค่แนะนำให้เจนนะคะ อ่า ไปขายเบี้ยนี้เนาะ P จะได้อยู่ที่ เก้าร้อย บาท อ่า ตามทันนะคะ แต่ถ้าเกิด P ได้ปรับระดับมาเป็น หนึ่ง นะคะ ก็จะได้บวกเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ตามขั้นบันไดเนาะ ลูกชิ้นปิ้งนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายจะมา เอ่อ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆมีสอนไปแล้วอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะ อ่า ก็จะได้ หกเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นมีนะคะ ค่าตำแหน่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันกับแปดสิบ บาท อันนี้นะคะ ในกรณีที่ เจนนะคะ เหมือนเป็นแบบว่าแนะนำกินค่าคอมมิชชั่นนะคะ โดยที่ไม่ สนใจในการที่จะไปปรับระดับ ห้า นะคะ ข้อเสียนะคะก็คือลูกค้าเนี่ย คนที่เขาซื้อต่อจากเจนที่เจนไปขายเนี่ย เขาจะไม่ได้รับส่วนลดตรงนี้ นะคะ แปลว่าปีหน้าเนี่ยเขาก็อาจจะ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนใจไปซื้อกับที่อื่นก็ได้ นะคะ ทีนี้นะคะ พี่จะเล่าให้ฟังเนาะ สุดยอดของลูกค้านะคะ ก็คือ หนึ่งนะคะ ลูกค้าเป็นลูกค้าที่ซื่อสัตย์ เขาเรียกว่า loyalty กับเรานะคะ เป็นลูกค้าประจำ มาซื้อซ้ำทุกปี ไม่ไปไหน นะคะ สองนะคะ ก็คือ ดีแล้วไปบอกต่อ นะ ในภาษาการตลาดเขาเรียกว่า word of mouth คือปากต่อปาก อ่า หรือว่าถ้าเกิดพูดถึงระบบของเรานะคะ คือ เอ็ม จี เอ็ม นั่นเอง นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาลองดูกันเนาะถ้าเจนนะคะ ไปสอบนะคะบัตรนายหน้าแล้วก็ได้ปรับตำแหน่งเป็นระดับห้านะคะจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนาะ หนึ่งนะคะเหมือนเดิมเลย เจนได้ทำไมคะไปขายเบี้ยมา หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท นะคะพอเจนปรับระดับห้าแล้วนะคะเจนก็จะมีค่าตำแหน่ง สามเปอร์เซ็นต์ บวกกับค่าแนะนำที่ให้ลูกค้าสมัครสมาชิกเนาะ ได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าเจนจะได้เท่าไหร่คะ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าลูกค้าจะได้อะไรนะคะลูกค้าเขาก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเดิมในส่วนตรงนี้เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ย ตอนนั้นเจนเป็นคนเก็บเข้ากระเป๋าเองเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเจนมีบัตรนายหน้า แล้วก็ได้ปรับระดับห้าเจนก็เลยเอาส่วนลดตรงนี้ให้กับลูกค้าโยนให้กับลูกค้าไป หนึ่งพันแปดร้อย บาท นะคะแปลว่าอะไรแปลว่าลูกค้า happy เจนก็ happy ที่ยังมี ค่าแนะนำและค่าตำแหน่งอยู่ต้องเจ็ดร้อยยี่สิบเนาะ ต่อมานะคะลูกค้าดีใจมากเลยนะ แล้วลูกค้าก็เลยไปแนะนำบอกต่ออีกไปหาเพื่อนมาอีก อ่าให้เพื่อน ซื้อมาอีกนะคะ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ลูกค้าได้อะไรคะ ลูกค้าก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันแปดร้อย บาทคือลูกค้าก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อ่าลูกค้าก็ happy เพื่อนก็ happy และที่สำคัญค่ะ ถ้าคนนี้ซื้อนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะจะโยนกลับมาหาเจนทันทีค่ะ โอ้โหดีไหมคะแผนการตลาดนี้ นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเดี๋ยวพี่จะคิดให้เลยนะคะว่าเป็นเท่าไหร่นะคะคูณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ บาทแปลว่าอะไรนะคะแปลว่า คนต่อคนนั่นเอง นะคะมันเหมือนกับว่า หนึ่งคนไปบอกกับหนึ่งคนหนึ่งคน happy อีกคนนึงก็ happy และเราก็ happy และเรามาดูกันค่ะ อ่าสมมตินี่ พี นะอ่า พี เป็นผู้แนะนำเจนนะคะ พี จะได้อะไรนะคะสมมุติว่า พี อยู่ระดับสามเนาะ ระดับสามนะคะจะมีส่วนต่างจากค่าตำแหน่งนะคะกับระดับห้าอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แปลว่านะคะ พี อยู่เฉยๆนะคะ พี เป็นคนสอนให้เจนนะคะเข้าใจระบบการทำงานนี้แล้วเจนก็ออกไปแนะนำ ลูกค้าต่อๆกันไปเนาะ พีอยู่บ้านเฉยๆนะคะ ก็ได้สามร้อยหกสิบบาท Happy ไหมคะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่า Super Passive Income นะคะ อยู่เฉยๆ อยู่บ้านก็ได้ตังค์นะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่า อ่า win ยกกำลังสามเลยจริงๆ ยกกำลังสี่ด้วยนะคะ เพราะว่าพีก็ happy เจนก็ happy เนาะ อ่า ลูกค้าก็ happy เพื่อนของลูกค้าก็ happy แบบนี้เป็นต้นค่ะ เราลองมาคิดตามกันนะคะ ข้อดีของการที่เราทำแบบนี้นะคะ คือแผนของ เอ็ม จี เอ็ม ของบริษัทศรีกรุงนะคะ ลูกค้ากลับมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาจะกลับมาเป็นลูกค้าประจำของเรา แล้วก็เป็นลูกค้าซื่อสัตย์ เพราะทำไมคะ เขาได้รับส่วนลดนั่นเอง แถมเขายังบอกต่ออีกด้วยนะคะ สองนะคะ เจนก็ยังสามารถที่จะขยายงานแล้วก็เติบโตอย่างมั่นคงนะคะ จะมีลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าที่ซื่อสัตย์ของเจนนั่นเองนะคะ สุดท้ายข้อที่สามนะคะ เกิดการบอกต่อค่ะนะคะ เกิดเป็นรายได้ที่แตกออกไปแบบทำไมคะ ไร้ขีดจำกัดเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือข้อแตกต่างนะคะ ทั้งสองแบบ ทีนี้เรามาดูอันนี้กันนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าสมมุตินะคะ เจนได้ปรับระดับไปถึงระดับสาม ก่อนที่จะไปสามต้องผ่านสี่ก่อนเนาะ แล้วก็ต้องเคยเป็นห้ามาก่อนถูกต้องไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าสมมุตินะคะ คนติดตัวเจนเนี่ย อ่า คนติดตัวเจนที่เจนไปแนะนำมา เขาได้มีการปรับระดับนะคะ สมมุติว่าคนที่ติดตัวเจนไปได้รับปรับระดับห้า เจนจะได้ค่าส่วนต่างนะคะ ค่าตำแหน่งคือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคนที่เจนไปแนะนำมานะคะ ไปปรับอยู่ที่ระดับสี่ เจนจะมีค่าตำแหน่งที่ส่วนต่างอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าอยู่ระดับหก ก็จะมีอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้นะคะ เราลองมาคิดตามกันนะคะ ยอดนะคะของคนที่หกเนี่ย แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเขาจะซื้อปีหนึ่งแค่หนึ่งครั้งเนาะ แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นห้าหรือคนที่เป็นสี่ แปลว่าเขามีความตั้งใจในการที่จะขยายงานหรือการทำงาน แปลว่ามันจะมียอดนะคะ ส่งมาหาเรานั่นเองนะคะ สมมตินี่เป็นเรา แบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งถึงแม้นะคะ ค่าตำแหน่งมันจะดูต่างกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้เป็นสอง คนอาจจะคิดว่า อ้าว งั้นก็เป็นมี สองเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีกว่าสิ แต่อย่าลืมนะคะ ยอดทั้งยอดของระดับห้าเนี่ย ต่อเดือนคือเท่าไหร่คะ เฉลี่ยก็คือ อาจจะยังไม่ถึง หนึ่งแสนเนาะ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นระดับสี่ แปลว่าเขาจะต้องมีค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ต่อเดือน หนึ่งแสน บาท ซึ่งมันก็ส่งผลให้จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราได้มานะคะ มากกว่าระดับห้าอย่างแน่นอน แบบนี้เป็นต้นนะคะ
ทำไมนะคะ คุณจะต้องไปโฟกัสที่ระดับสี่นะคะ การที่คุณจะขึ้นมาเป็นระดับสี่ได้ คุณจะต้องเคยเป็นระดับห้ามาก่อนนะคะ และคุณพอเป็นระดับสี่แล้ว คุณก็สามารถที่จะไปที่ระดับสามและระดับหนึ่งได้ สาเหตุนะคะที่ทำไมเราต้องโฟกัสที่ระดับสี่ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีคนนะคะที่เป็นระดับห้า ทีมคุณก็จะไม่โตค่ะและถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณมีทีมงานที่เป็นระดับห้าแล้ว ถ้าขุดคุณยังอยู่ระดับห้าอยู่ คุณไม่ไประดับสี่ ก็จะเกิดการชนกันของสายงานและแตกสายค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณปรับตัวเองไปเป็นระดับสี่นะคะ คุณก็สามารถที่จะเรียกคืนสายงานนั้นกลับมาได้นะคะ ทำไมศรีกรุงโบรกเกอร์ถึงเติบโต หนึ่งนะคะเรามีการสอนทีมงานค่ะ เพราะว่าเรามีสายงานนั่นเองนะคะ ที่อื่นเขาไม่มีสอนค่ะ แล้วคุณก็จะงงอยู่ในดงงงงวยนะคะ เวลาการทำงานไม่มีคนมาสอนงานคุณนะคะ คุณก็จะเติบโตและสำเร็จได้ยากนะคะ สองนะคะ มันมีพลังบวกนะคะ พลังทีม การที่คุณอยู่ในบรรยากาศของคนสำเร็จนะคะ มันจะดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่าที่อื่นนะคะ มันจะเป็นการที่แข่งขันกันเองนั่นเอง สามนะคะ เรามีสายสัมพันธ์ที่ดีค่ะ เพราะว่าทุกๆคนนะคะที่อยู่รวมกันนะคะ มีประโยชน์ให้กันและกันค่ะ มีการแชร์และแบ่งปันนะคะ ยิ่งให้เราก็ยิ่งได้
ขอกลับมาที่ลูกชิ้นปิ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนเนาะ ทีนี้นะคะ สมมติว่าพีไปอยู่ที่ระดับหนึ่งบวกนะคะ และพีก็มีคุณก้อเป็นลูกทีมติดตัวเนาะที่ไปปิดสมัครมานะคะ แล้วก็คุณก้อก็ไปแนะนำคุณเจนนะคะ ซึ่งคุณเจนก็ถ้านับตามสายก็คือเป็นหลานพีนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณก้อนะคะ ยอดทั้งยอดที่ส่งมาหาคุณก้อที่ใส่รหัสคุณก้อ พีจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่กัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ หนึ่ง บวก ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดสองห้า รวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่คะ สองจุดสองห้า นั่นเองนะคะ แต่ถ้าสมมุติคุณเจนเป็นคนแจ้งงานนะคะ ในรหัส ห้า ยอดทั้งหมดนะคะ ที่พีจะได้ ก็คือ หนึ่ง บวก ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า แล้วก็บวก ศูนย์จุดสองห้า ก็คือ สองจุดห้า เพราะว่านะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้จ่ายให้กับคุณก้อไปแล้ว อ่า นะคะ อันนี้พอจะเข้าใจนะคะ พี่มาทบทวน ลูกแผนลูกชิ้นปิ้งให้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คืออะไรคะ คือค่าตำแหน่ง นะคะ
พี่หวังว่านะคะคลิปวิดีโอนี้จะทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เห็นภาพนะคะ ตัวเองชัดเจนขึ้นในศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ แล้วก็อยากที่จะเติบโตไปพร้อมๆกับศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ พี่มั่นใจนะคะ ถ้าใครทำตาม แผน เอ็ม จี เอ็ม ของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ คุณก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมี Passive Income อย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนะคะ เมื่อเราโฟกัสที่สิ่งไหนนะคะ พี่มั่นใจนะคะ คุณจะสามารถก้าวไปถึงเป้าหมายอย่างที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันผ่านเข้ามานะคะ คุณจะก้าวข้ามผ่านไปได้เพื่อเรามีจุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จอยู่ปักธงข้างหน้าเราค่ะ สวัสดีค่ะ